ส่งงานครับ CRV Gen 4 2.4 นะครับ อันนี้เป็นตัว โฉมแรกที่ไม่ใช่ MC นะครับ เป็นเครื่อง K24 ตัวเก่า โอเค คันนี้ เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน e20 นะฮะ ก็ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ KN เกียร์ D นะครับ รอบไม่ต่ำเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ผลพลอยได้ก็คือ สั่นน้อยลงชัดเจนนะฮะ อ่ะ โลประจำตัวเขา CRV Accord นะครับ เป็นละคู่ นะครับ แก้ให้หมดนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพยางแท่นเครื่องด้วยนะฮะ ถ้ายางแท่นเครื่องแย่มากๆแล้ว ก็ควรเปลี่ยนด้วยนะครับ อ๋อ ของแท้ศูนย์เท่านั้นนะฮะ โอเคก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโดนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ใช่จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะ เครื่อง 2.4 ของเดิมทุกอย่างนะครับ เกียร์ออโต้ โอเค เหมือนเดิมเปิดแอร์นะครับ เกียร์ D นะ ไป โอเค เป็นไง อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen 4 2.4 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถทั้งบ้านนะครับ อ่าฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับคันนี้น้ำมัน E20 นะฮะ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ก็ สำหรับ พีจูนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดบุกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda นะครับ เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ CRV Gen 4 2.4 นะครับ น้ำมัน e20 ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ขอบคุณครับ